กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับมาอยู่ผมวีแล้วก็ในช่อง Holiday C นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ เพิ่งจับเพิ่งกลับมาจากเข้าค่าย <laughs> จะเรียกเข้าค่ายดีไหมแต่จริงๆมันเหมือนไปปัดฉิมนะครับมีน้องคนนึงคอมเมนต์บอกว่า <coughs> ทำคลิปเข้าค่ายให้ดูหน่อยแต่ มันเหมือนเป็นการปัดฉิมครับเพื่อนๆเพราะว่า ผมจบอ่าปวชปีสามใช่ไหมเขาก็พาไปเลี้ยงฉลองอะครับแต่บอกเลยว่า มันเหนื่อยชิบหายผมไม่อยากไปเลย ก็คือที่ไม่ได้ถ่ายไม่ใช่อะไรนะ มัน มันไม่เหมาะจากการถ่ายรูปจริงครับเพราะว่ามีแต่กินเหล้ากินสุราดูดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าเต้นแบบมันเหมือนในผับแบบเพื่อนๆเข้าใจไหมผมเลยว่าไม่ถ่ายดีกว่า จะไปถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวแถวนั้นก็ไม่มีเลยไม่มีเวลาเลยไปถึงก็เย็นละเย็นปุ๊บ กว่าจะทำอะไรเสร็จอาบน้ำเสร็จมืด พอตอนคืนใช่ไหมก็ก็กินนู่นกินนี่ผมแต่ผมก็ไม่ได้กินเหล้านะผมเป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วแต่ภาระก็คือก็ต้องคอยช่วยเพื่อนที่มันกินนะครับใครกินเมาผมก็แบกเข้าห้องแบกนอน บอกเลยว่าคนไม่กินอ่ะเหนื่อยกว่าคนแดกอีกก็คือไอ้คนกินอ่ะมันกินเสร็จมันก็ง่วงมันก็นอนใช่ไหมแต่คนที่มันต้องคอยช่วยโอ้โหทั้งลากทั้งนู่นทั้งนี่ เพลียครับบอกเลย อีกอย่างพวกกระเทยที่มันไปกันโอ้โห ตอนคืนผู้ชายคนไหนเมาเรียบร้อยครับหน้าตี๋ๆหน่อย เรียบร้อยโดนจับโดนอมโดนหมดผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองหล่อนะแต่ว่าก็โดนหมายหัวแต่ ผมไม่นอนเลยนะ ไม่ได้นอนเลยเดินทั้งวันเดินทั้งคืนอะ ไปเล่นห้องเพื่อนมั่งห้องห้องเพื่อนคนนู้นคนนี้ นอนไม่ไหวจริงครับบอกเลย ก็โรงเรียนที่เขาพาไปเที่ยวก็ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ สนุกไหมอืมสนุกแต่ว่าไอ้คนที่เขากินเหล้าอ่าอย่างเงี้ยเขามีความสุขไงเขาไปกินเหล้าไปเต้นแล้วก็อยู่ในผับ แต่ผมผมไม่ได้เป็นคนชอบอย่างนั้นผมก็ไปกินโต๊ะจีน โต๊ะจีนก็รสชาติก็แบบ แบบบ้านๆไม่ได้แบบหรูหราอะไรก็รสชาติทั่วไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องกินนะผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย เรื่องที่พักอาศัยก็ที่พักก็โอเคแต่ว่า มันไม่ปลอดภัยเว้ย ไอ้ไม่ปลอดภัยนี่คือไม่ใช่แบบอ่ากลัวผีหลอกกลัวอะไรนะกระเทยเพื่อนๆมันจะมาล่อผม จริงๆโอ้โหเปิดประตูขึ้นมาจับคนนึงไปชักคนหนึ่งละ ไอ้นั่นน่ะเมาผมเห็นก็ตานะเพื่อนเมานะสองคนคนแรกโดนเรียบร้อยแล้วอ่ะไอ้คนนึงก็โดนต่อ ผมพอดีอาจารย์เข้ามาผมก็สะดุ้งตื่นเห็นปุ๊บผมหนี <laughs> ไม่หลับเลยหลับไม่ได้จริงๆถ้าหลับผมอาจจะโดนด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าตอนตีสี่ตีห้าก็แอบมานอนเหมือนเดิม แต่บอกเลยว่าสนุกไหมก็สนุกแต่เหนื่อย วันนี้ก็เป็นคลิปมาบ่นๆให้ฟังเนาะถ้าหากไม่สนุกก็อย่าขออย่าเบื่อนะครับเดี๋ยวไปรับแฟนก่อนเพราะว่าผมก็ทิ้งให้แฟนอยู่นี่คนเดียว ไม่ได้พาไปด้วยนะก็คือ ผมไปคนเดียวแฟนก็อยู่คอนโดนะครับตอนนี้บอกเลยว่ามันมืดมากมืดมากจริงผมไม่รู้ว่าตอนนี้แสงในกล้องหมดหรือยังนะครับก็ดูดิ เหมือนฝนจะตกอ่ะ เมื่อกี้ก็ลงเม็ดมาปล่อยๆแล้ว แต่คิดว่าไม่น่ารอดตกแน่ๆผมก็กลัวไม่มีคลิปจะทำเลยตอนแรกว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับถ่าย ไปปัดฉิมปัดฉิมเออมีอะไรมั่งนู่นนี่นั่นแต่ แม่งมีแต่เหล้ามีแต่นู่นนี่นั่นผมว่ามันไม่ค่อยน่าดูอ่ะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็กๆไง ถามว่าผมทำไมถึงพูดได้ก็ผมไม่ได้กินไม่ได้กินเป็นตัวอย่าง ถามว่ามันน่าจะดีกว่าเนาะถามว่ากินมันดีไหม ผมยังหาข้อดีการกินเหล้าไม่ได้นะยกเว้นเบียร์อ่ะลดเขาเรียกว่าลดลดโรคความดันได้อ่ะแต่กินแบบนิดนิดหน่อยนะแบบอ่า กระป๋องนึงอ่ะเออช่วยได้แต่บางคนกินเป็นลังเนี่ยไม่ช่วยนะครับเมาเว้ย เมาแล้วได้อะไรเมาแล้วก็มึนมึนแล้วก็อ้วกอ้วกเต็ม อ่างล้างหน้าผมอ่ะมีแต่อ้วกคิดดูดิโอ้โหผมแบบเออแปรงฟันไปจะอ้วกตามอะครับ ไปเข้าห้องน้ำชักโครกกดไม่ติด นอนก็นอนไม่หลับโอ้ยบอกเลยว่า โคตรไม่อยากไปเลยเพื่อนปีหน้าแฟนผมต้องไปปัจฉิมนะผมคงไม่ให้ไปหรอกเดี๋ยวจ่ายเงินแล้วก็ ให้แฟนอยู่บ้านเดี๋ยวพาไปเที่ยวดีกว่าไปมาแล้วรู้เลยมีอะไรมั่ง ไม่สนุกเลยครับไม่หนุกอ่ะบอกเลยไม่หนุกผมจากใจนะคนอื่นอาจจะหนุกคนอื่นเขากินเหล้าเมาไง มียามีอะไรอย่างรู้ๆก็แหละวัยรุ่นเนาะแต่ผมไม่เลือก บางคนจะบอกว่าโรงเรียนนี้มันยาเยอะอะไรเยอะไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เห็นติดติดเลยผมไม่เห็นติดกับใครเลย มันเพื่อนดูดยาต่อหน้าเพื่อนดูดเสพไอซ์ต่อหน้ากินเหล้าทำอะไรผมไม่เห็นต้องกินเลยเพื่อนผมไม่ชอบเข้าใจปะเออแค่นั้นแหละ เอ้ยไม่เจอเมียนะเอ็มดำยังวะ
ฮะ
ไม่ดำยังวะ
ใครดำ
ไปไหนมาเนี่ยไปคุยกันเนี่ย
ไม่ได้ไปไหน
แฮ่มาหลับแล้วเชีย ไอ้ขึ้นเจอผีหลอกเหรอ ไอ้ถ่ายถ่ายปกคลิปก่อนเอาโทรศัพท์มา
ผีเหรอ นี่ทำคลิปอะไรอ่ะ
รับมึงเนี่ย
ดูหน้าไอ้นี่ดูผมเลย
อะไรหายไม่รู้คิดถึงมีไหม ไปรอไปรอนั่นจะถ่ายเคสอะ ไป ยืนนี่ยืนนี่ ถอยไปหน่อย ทำหน้าดีดิ มาใกล้ไหม ไปถ่ายเรียบร้อย โอ้ยเคสยังเหนื่อยเลยปะ
ลืมเอากระเป๋านั้นมา
ต่อเลย
สะพาย
ไม่เป็นไรไปงั้นแหละ
พวกบัตรพวกเงินอยู่ในนั้นนะ
เอา จะไปเอาไหมล่ะ
ไม่รู้อะไม่ได้ใช้หรอก
ไปก่อน เหนื่อยมากเหนื่อยมาก เอาสายชาร์จนะไหมเนี่ย
เอามา
โอเค กินอะไรไปวันนี้
ฮะ
กินอะไรไป
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
อะไรอ่ะลูกชิ้นเหรอ
มาม่า
นางสาร
มาม่ากับลูก
ไม่ยอมอยู่กับแม่เป็นไงเมื่อคืนไม่นอนไม่นอนไม่หลับอ่ะ ทำไมเมื่อคืนไม่ยอมนอน มีอะไรมีอะไร ฮะ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเหรอ โอเคเดี๋ยวขอทำคลิปแป๊บนึง นะรับแฟนเรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆเนาะมาอัปเดตให้ดูว่ากลับมาแล้วเดี๋ยวมาทำช่องพรุ่งนี้ก็ วันนี้เสียดายมากเลยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะทุกวันอาทิตย์อ่ะผมมักจะไปรีวิวรถใช่ไหม วันนี้คืออดรีวิวหนึ่งวันพอน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะมีไปเที่ยวไหมนะเพราะว่าในค่ายทหารของแฟนเขาว่าจะจัดไปเที่ยวก็ดูก่อนว่าจะได้ไปไหม ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับแต่ก็อยากไปเที่ยวนะเพราะว่ามันได้นอนได้พักผ่อนไงแต่ก็ วันนี้ไปบอกเลยว่าสุดๆครับ สนุกไหม ไม่ค่อย ก็ฝากถึงน้องๆหนูๆที่กำลังจะโตเนาะผมว่าหลายๆคนก็อยากจะลิอยากลองพวกบุหรี่บุหรี่เหล้าสุราอย่างเงี้ย มันอยากลองแน่นอนแหละผมก็บอกแค่ว่ากินไปก็เมาครับ เมาแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเลย เสียเงินด้วยลองคิดดูแล้วกันถามว่าเท่ไหมไม่เท่นะผมเคยกินแล้วแหละมันก็ขมมันขมมันขมขม ผมว่าน้ำเปล่าอร่อยกว่านะเป๊ปซี่กินเป๊ปซี่กินโออิชิ เผลอๆกิน เค เอฟ ซี ดีกว่าด้วย แต่ก็แล้วแต่คนครับคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะคนชอบกินเหล้าก็กินเหล้า คนชอบเราก็ชอบอย่างนั้นส่วนผมชอบแต่งรถจบเนาะ <laughs> จะไปด่าพวกติดเหล้าไม่ได้เราก็ติดแต่งรถติดรถเหมือนกันก็คนเราชอบเหมือนกันครับแล้วแต่ แค่มาเตือนว่ามันไม่มีอะไรดีก็ดูตัวอย่างเพื่อนนี่มันเมาโดนกระเทยล่อแบบโอ้โห ผมเห็นแล้วผมเสียวแทนนะ <laughs> โอเควันนี้ก็คลิปประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอขับอีกสักพักเนาะ ตอนนี้มันคงจะมืดมากเลยใช่ไหมในกล้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้เงินจาก YouTube นะในวันนี้นะประมาณพันห้าพันหกแล้ว คงจะต้องเก็บอีกสักพักแล้วแหละก่อนจะได้เงินซื้อ GoPro ขอเก็บเงินก่อนเด้อ ถามว่าอยากซื้อเลยไหมมันก็อยากซื้อแหละแต่ว่าในเมื่อยอดวิวเรายังแบบไม่ได้หวือหวาใช่ไหมผมก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ จะให้ซื้อ GoPro เจ็ดเลยตอนนี้บอกเลยว่า ผมก็ต้องผ่อนรถด้วยแล้วก็ ซื้อนู่นซื้อนี่ด้วยไงใช้จ่ายอ่ะผมอาจจะไม่พอแต่ถามว่าตอนนี้ซื้อเลยได้ไหมซื้อได้นะครับแต่ต้องเข้าใจเนาะด้วยอายุที่ผมคิดว่าผมต้องใช้จ่ายในตัวเองอ่ะต้องดูแลตัวเองแล้วก็แฟนแล้วก็ครอบครัวอีก มันก็ต้องประหยัดนะครับหวังว่าน้องๆคงเข้าใจนะครับ อัปเกรดช่องอัปเกรดแน่นอนแต่ขอเวลาสักหน่อย ผมพร้อมผมจัดให้แน่นอนโทษครับ ผมที่ผมหวังเลยนะกล้อง GoPro สักตัว ไมค์อะแดปเตอร์ แล้วก็ถ้าได้คอมจากเครื่องคงจะดีไว้ตัดต่อที่บ้านตอนนี้ก็ไปร้านเกมเหมือนเดิมครับเด็กร้านเกม เอ่อขอบคุณทุกคนนะครับอีกครั้งที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้ผมดีใจมากๆที่หลายๆคนยังคงดูคลิปผม ตอนนี้อาจจะมีแค่ร้อยสองร้อยสามร้อยเนาะอนาคตผมก็หวังว่าจะเป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นนะ ก็ทำ YouTube มันก็ไม่ได้แบบวันเดียวจะดังนะครับ ผมก็พยายามทำเรื่อยๆ ถ้าบางคนอาจที่กำลังทำ YouTube ใช่ไหมถามว่าพี่วีเหนื่อยไหมท้อไหม ผมก็ท้อนะท้อทุกวันแหละ ยอดวิวตกมั่ง ยอดซับตกมั่ง บางวันก็ได้เยอะ บางวันก็ได้น้อย มันก็ไม่ตรงกันหรอกครับ มันไม่รู้สิ เราเดาอนาคตไม่ได้ว่า คลิปที่เราทำวันนี้จะดังไหม คลิปที่เรากำลังจะทำมันจะดังไหม มันเดาไม่ได้ครับ เราไม่สามารถรู้อนาคตได้เลย อยู่ที่ เราจะทำมันขึ้นมา จริงๆนะ ผมเชื่อคำนี้เลย น่าจะพยายามครับทำให้มันดีที่สุดอะผมคิดอย่างเดียว ทำดีกว่าไม่ทำไง วันนี้ก็เลยตัดสินใจ วันนี้บอกเลยว่าผมเหนื่อยมากนะครับ เจ็บคอแสบคอมากอะคือผมตะโกนต้องพูด พูดในงานต้องตะโกนไง ก็แหกปากเต็มที่เลย ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามมาจริงๆ ถ้าใครอยากให้ทำ YouTube ใช่ไหม ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ง่ายเงินเยอะมากนะครับ แรกๆอ่ะ ผมได้วันละหกสิบกว่าบาทนะครับ ตอนนี้หกสิบถึงหนึ่งร้อยถามว่าเยอะไหม ผมก็โอเคแหละ ผมมันเป็นงานอดิเรกครับ มันได้เงินรายได้เสริม อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ ผมก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะ ไม่ใช่ว่าง่ายๆ โอเค เวลาวิเวลาอาราธนาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ลาไปก่อนนะครับ